สวัสดีค่ะเมื่อนี้ป้าวรรณพา ขึ้นไปที่ที่ไหนวะ
สบาย
พุทธบาลนะคะ วันนี้ป้าวรรณเข้ามาเที่ยวใน Bern นะคะ ไปเที่ยวน้ำกันค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้น ขึ้นกระเซ้าบ่
จ้ะ
ขึ้นกระเช้านะคะ
บัน นั่งบันขึ้นไปภูเขา
จ้า
หาเดินเล่น
เดินเล่นค่ะ รถคนก็ขึ้นมาหลายหลายค่ะ เป็นรถล่างเนาะค่ะ คนขึ้นมาหลายค่ะ เด็กน้อยเล่นน้ำเนาะค่ะ ป้าวรรณก็สิไปนั่งดื่มกาแฟก่อนจักหน่อยเนาะค่ะ
นี่ค่ะ
เอาค่ะ
โชคดีค่ะ
บ่ได้อันขากล้องก็บ่ได้กลางค่ะ เอาซ้ำนี่แหละ
เอาซ้ำนี่แหละ
อืม
กินกินอยู่นะฮะ เอาเรื่องทายเป็นลูกสาวดิ
แล้วนางเนี่ยเดี๋ยวเฮา
ผู้ใดเด่น
อันผู้บ่าวอยู่ถึงหลังตัว
มันเห็นข่อยเห็ดแต่นั่นปวมไป
<laughs> ก็ไม่เก็บยัง
บัวอยู่ตั้งหนามันไม่มีเวลาหรอกเขาบุญเขาอย่างนี้มันแก้วไปแตกนี่เดี๋ยวเบียร์หาแนวเปิดไปเห็นคนคนมามีเหมือนกัน
ขายดีปะนี่กับพนักงานกับบ่มีเนาะค่ะอยู่เมืองอยู่เมืองนี่เป็นยังสี่ล่ะค่ะ
บุญได้
อืม
ตอนนั้นเรียนวนอยู่
อืม
งอซอสพริกมา
เกี๊ยวแซ่บๆเนาะค่ะนี่บ่มีเกี๊ยวค่ะ ซอสมะเขือเทศว่าซั่นว่า
มันมีหลายเมนูอยู่แล้วจะสั่งเมนูอันหนึ่งบ่ โทรศัพท์กับปติด
มันทอดค่ะ ของฟริตค่ะ
บ่ได้กินโดน
มีไก่พร้อมค่ะ
นี่ก็กินลงไป
เคลื่อนเอียง
เอ่อ chicken nugget
Chicken nugget อือฮึ กินบ่หมดดอกหาตอนก็ได้
เนาะ
อืม
กินไปเลย
ไปซื้อมาลากรถมาบ่มีพนักงานเสิร์ฟเนาะค่ะอยู่นี่ ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะร้านอาหารใหญ่แต่ว่าช่วยเหลือตัวเองค่ะ
มันโกเป็นสิน่ะ
อืม ต้องสั่งแล้วเข้าไปเอาเองเนาะค่ะ เขาเข้าไปจ่ายเงินอีกแม่นบ่รึจั่งใด
จ่ายแล้วไหม
อ๋อ
อันนี้ก็จ่ายแล้ว
อืม
มันนี่
เอาเอาให้
ตอนนั้นมันถามมาว่าบินบ่ในในสกุลอะกูลืม <laughs> ตั้งแม่เถอะกูสิเป็นลมอยู่มันห่อนเลยเนี่ยฮะ
อืม
หัวซื้อเบียร์มาสองขวดหาเนี่ยเปิดก็พอเดียวแชมเปญ แชมเปญกับหนึ่งพอ ที่นายนั่นมาซอยแก้วแตกพวกมัน
อืม
เราไปหาเนี่ยมา
ว่าอั่นไปซื้อของก็ยากยากนะคะอยู่นี่
หาแก้วออก
บ่มีพนักงานอั่นเสิร์ฟคือบ้านเราเนาะค่ะบ้านเรามันค่อยสะดวกสบายเนาะค่ะ
ช่วยเหลือตัวเอง มากินวิวสิล่ะ
อยู่นี่ช่วยเหลือตัวเองมากินวิวค่ะ เขาไปสั่งของเขาก็จ่ายเงินแล้วมานั่งกินเนาะค่ะ
มากินวิวกินวิว มันไม่ขืนนะโทรศัพท์
มาแซ่บๆกับป้าวรรณค่ะป้าวรรณพามาชมวิว
เสียดายแต่ว่าหุ่นว่าไม่เนาะ
อยู่ Bern เนาะค่ะ จากบ้านเฮาก็โอ้ยสั่งยำเนาะค่ะยำรวมมิตรยำปลาหมึกเนาะค่ะ ลาบก้อยโอ้ยก้อยขมสะลงเนาะก็คือสิแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง เราแล้วก็คิดฮอดบ้านเพิ่นได้สิได้กลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ
ช่วยหน่อยๆปล่อยกินนึงเหมือนว่า
อืม มื้ออื่นไป
เออมันไปเห็นงาน
เอาบ่
มันเป็นอาหารถึงคุยอยู่
วันพฤหัสฝนตก
อ๋อเขาไปอยู่ในเงี้ยนี่เหรอ
<laughs> บ่ได้ไปนั่งกินตากแดดด้วยเนี่ย
อืม น้ำมันลองสักกันมันสิเอาบ้างไหนแกงเฮ็ดได้ก็แล้วตัว
อืม อืม มานั่งกินบรรยากาศซื่อๆดอกค่ะจังสั่งมันทอดมานั่งกินในร้านอาหารเนาะค่ะ
อยากกินเบียร์ก็บ่ได้กินมันไม่แน่เปิด
<laughs> อยากกินเบียร์บ่ได้กินเพราะว่าเราเราต้องหยิบเองไงคะหาของเปิดเองค่ะเป็นกระป๋องกาแฟก็กดเองค่ะอยู่นี่ ถ้าถ้ากดบ่เป็นก็บ่ได้กินจังป้าวรรณบ่ได้กินให้หมู่ซื้อมาให้
ลองไปทิ้งอยู่ข้างๆนะ <laughs> ไม่หาที่มันปวด
<laughs> อันเพื่อนเพิ่นไปซื้อปอมปิดเนาะลากรถออกมามาส้นอันขอบประตูเหียไปเครื่องหนึ่งค่ะเหียไปเครื่องหนึ่งเหลือมาเครื่องเดียวค่ะ
เอาแม่ปานนั้นมันยังกินมาหมด
<laughs>
โซไปโซก็กินมาหมด
เหียไปเครื่องหนึ่ง จานจักบาท
อันนี้สิบเอ็ดแป้งห้าสิบอันนั้นหกห้าสิบมั้ง
อืม มีไก่พร้อมสิบเอ็ดแฟรง สิบเอ็ดแฟรงห้าสิบสามร้อยกว่าค่ะ
เขากินเขาอยู่
อืม
มันใกล้กับประมาณนี้นะ
อืม จานสามร้อยกว่าค่ะ อันนี้บ่มีไก่ อย่าว่ามันเหียถิ่ม
บ่ อันนึงสร้างไก่นึงว่าสร้างไก่เนี่ย
อ๋อย่านบ่อิ่ม
ก็สิโทรหาเจ้าแล้วมันบ่ติด
อันนี้หาแป้งบ่มีไก่เนาะค่ะมันอย่างเดียว
หกหกแปงห้าสิบบ่แม่นบ่แม่นบ่
หาแป้งห้าสิบ
บ่หาแปงห้าสิบหาแปงหกสิบ
ค่ะ หาแป้งหกสิบ อันบ่มีไก่ค่ะมันอย่างเดียวค่ะมันทอดอย่างเดียวค่ะร้อยแปดสิบบ่ จานนี้ร้อยแปดสิบบ่มีไก่ค่ะ มีไก่พร้อมสามร้อยกว่าค่ะ
มันบ่ฮู้ ตัวนั้น กินลงไปแล้ว ตอนแรกสิเปลี่ยนใจเด้อไปตักสลัดของบ่ไหวแล้วเขาคันว่าไปฮ้อน
แล้วก็มีให้หลายอย่างด้วยค่ะแต่ว่า ต้องคนหนึ่งต้องนั่งจองโต๊ะไว้อีกคนหนึ่งต้องไปเอาของมากินน่ะนะเพราะเฮาสิบ่ได้นั่งหม้องกินวิวไง
แล้วเขามันหน่อยลงอยู่ตะกี้หลายหลาย
อืม ชมวิวพากินนั่นข้าวแล้วเนาะค่ะกินมันทอดเนาะค่ะ จากแชมเปญแล้วก็ต่อด้วยปานาดค่ะ
ความสุข
ความสุขค่ะโดนโดนได้หยุดงานเนาะค่ะ โดนโดนเนาะค่ะ มันก็แซ่บดีเนาะมีผสมบักนาวน้ำเนาะ
ยิบสามเตียนี่แหละ วันนี้จังได้กินไปหัวซะต่อ
อยากอยากกิน อยากกินเบียร์แต่ว่าได้กินเนาะค่ะ เพราะว่า
ส่งไปให้หน่อยเบิ่งกัน
หา หาแนวเปิดบ่พอ มันมีหมอกเนาะค่ะ มันมีหมอก กะภูเขากะแนมเห็นบ่ชัดเนาะค่ะ ภูเขา เป็นแม่น้ำเป็นราชสภาเนาะค่ะ ของเขาเนาะค่ะ เป็นเมืองหลวงของ ของสวิตเซอร์แลนด์ป้าวรรณอยู่เมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เมือง Bern ค่ะ
หลายค่ะ วิวสวย ไปโดดน้ำน้ำเด็กหน่อยไป แกเซ็ง <laughs> ใส่ชุดวันเกิดโดดน้ำเลย
พามาชมวิวสวยๆค่ะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ดูที่นั่งขึ้นมาที่กูเทินบานนะคะ อยู่ที่มุมสูงสุดนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูวิวอีกค่ะ เอาวิวเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์มาให้ดูนะคะ Bern ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสนามบินของเมือง Bern นะคะ เป็นที่เดินออกกำลังกายนะคะ ทุกคนขึ้นมาเสียค่า เดินขึ้นมาเองก็ได้ นั่งรถกระเช้าขึ้นมาก็ได้ค่ะ สิบเอ็ดแฟรงค์ค่ะ ขึ้นมาที่บนภูเขานี้นะคะ มาชมวิว มาเดินเล่นที่ภูเขาค่ะ เอาวิวสวยๆมาให้ดูนะคะ มีความสุขแต่เนาะ
มากเลย วันอดิเรก วัน relax relax สวยมากเลย
มากันสองคนค่ะ <laughs> ว่างงานกับมากันสองคนค่ะ ว่างๆเนาะค่ะ มาเดินเล่นบนภูเขาเนาะค่ะ ที่พักผ่อนหย่อนใจ มาให้ดูมุมที่เขาจัดคอนเสิร์ตทุกปีเนี่ยเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้จัดสองปีแล้วเนาะค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่จัดคอนเสิร์ต Guten Konzert ที่เขาจัดทุกปีเนาะคนสิมากางเต็นท์เต็มค่ะ แต่สองปีมาแล้วค่ะบ่ได้จัดค่ะ ก็เลยบ่มีคอนสูงคอนเสิร์ตอีหยังก็บ่มีเนาะค่ะก็สิมีแต่สนามหญ้าโล่งๆเนาะค่ะ เนาะค่ะ ก็เอามาให้ชมเนาะค่ะอยู่สวิต เนาะค่ะ ว่า เพิ่นอยู่กันจังใดเนาะก็อยู่กันแบบสู่ชีวิตไปคือกันกับเฮาบ้านเฮาล่ะค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้ก็เอาคลิปสวยๆมาให้ชมเนาะค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะ